อันนี้เป็นเค้กตัวหนังสือนะคะ ตัวเค้กนะคะเราจะใช้ครีมสีฟ้านะคะ ปาดตรงฐานนะคะ ถ้าใครไม่ชอบรอยหยักก็ไม่ต้องใช้ตัวหยักในการปาดขอบเค้กก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบให้มันเป็นรอยหยักหน่อยแล้วก็ใช้เป็นไพ่แบบนี้นะคะ หรือเป็นที่ปาดเค้กที่เป็นซี่แบบนี้นะคะ ค่ะ ปาดบริเวณด้านขอบนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดสีนะคะ ที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นเม็ดมุกสีฟ้าสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดน้ำตาลสีน้ำเงินตัดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดใสๆนะคะ สีฟ้าก็คือแล้วแต่ของที่เรามีเลยอะค่ะ แล้วก็เขียนตัวหนังสือด้านบนเค้กนะคะ ตัวหนังสือขนาดนี้นะคะ เราจะใช้หัวบีบเบอร์ 4 นะคะ ถ้าใครอยากให้ตัวหนังสือเล็กกว่านี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ 3 หรือเบอร์ 2 ก็ได้ค่ะ ง่ายๆเองค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ